สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่รับชมคลิปและผู้ที่กดติดตามของผมทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มีพระรอดนะครับ มหาวันพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพระรอดเนื้อเขียว อมเทานะครับ แล้วก็ เป็นพระรอดเนื้อแดง ซึ่งเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับสององค์นี้นะครับ แล้วก็ เป็นคนที่กด คนเดียวกันนะครับ ลักษณะลายนิ้วมือลักษณะการกดไล่ดินนะครับ ทั้งสององค์นี้เป็นลายนิ้วมืออันเดียวกันนะครับ แต่ว่ามีความแตกต่างจากการไล่ดินและก็ ไล่เนื้อพระ ไปในทิศทางใกล้เคียงกันนะครับ เพราะว่าองค์พระเล็กนะ องค์พระเล็ก เท่าๆนิ้วก้อยนะ แล้วก็การกดการบีบเขาก็จะน่าจะใช้ นิ้วชี้กับนิ้วโป้ง2นิ้วนะครับ ค่อยๆกดค่อยๆบีบ พระ ก็จะบีบพระ แล้วก็ไล่เนื้อพระไปในลักษณะเดียวกันกับที่เคยทำในแต่ละองค์ก็จะ ไม่ได้ผิดแผกแตกต่างกันนะครับ ลายนิ้วมือก็เลยเป็นลายนิ้วมืออันเดียวกัน แล้วก็ พิมพ์ทรงก็เป็นพิมพ์ทรงเดียวกันนะครับ แต่เนื้อหาวันนะก็แตกต่างกันที่สีผิวนะครับ สีผิว เกิดจากการอบการเผาที่ อุณหภูมิที่แตกต่างกันนะครับ ลักษณะเนื้อด้านในนะครับ ก็จะเป็นเนื้อแดงอมเทาเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเขียวอมเทานะครับ สององค์นี้เป็นแม่พิมพ์เดียวกัน แล้วก็ คนกดก็น่าจะเป็นคนเดียวกันนะครับ เพราะว่าลายนิ้วมือเหมือนกันนะครับ ลายนิ้วมือเหมือนกัน การไล่กด มวลสารแล้วก็ ดินนะครับที่ปั้นนะครับ ก็จะเป็นการไล่กดเหมือนกันนะครับ ผมจะให้ดูด้านหลังก่อนนะครับ ด้านหลังที่ว่าลายนิ้วมือเหมือนกันจะเป็นยังไงนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ ลักษณะของพระนะครับดูนะครับ การไล่กดเนื้อพระนะครับ การไล่ดินไล่อะไรนะครับ ก็จะกด ไล่ในแบบเดียวกันนะครับ การลงน้ำหนัก การลงลายนิ้วมือในมุมต่างๆ ก็เป็นตำแหน่งเดียวกันนะครับ เพราะว่าคนคนเดียวกดก็จะกดในรูปแบบเดิมนะครับ ที่เคยกดองค์ไหนก็กดแบบนั้นนะครับ ลายนิ้วมือยังไงก็ไล่นิ้วมือไปแบบนั้นนะครับ เพื่อจะให้เนื้อพระนั้นจม เนื้อพระจมลงไปในแม่พิมพ์ได้เต็มที่นะครับ ลายนิ้วมือก็จะปรากฏอยู่ในลักษณะที่ ใกล้เคียงกันนะครับ ก้นของพระก็ใกล้เคียงกัน เดี๋ยวผมจะให้ดูลายนิ้วมือใกล้ๆนะครับ เนื้อพระนะครับก็จะมีความเหี่ยวนะครับมีความเหี่ยว ย่นแล้วก็ ลายนิ้วมือก็จะใกล้เคียงกันนะครับ ใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกันหมดเลยนะครับเพราะว่าการหยิบนะครับ การหยิบการบีบนะครับผมก็จะสาธิตให้ดูนะครับแบบการบีบการหยิบ เราก็จะกดลงไปกดลงไปนะครับ ขอโทษนะครับเขาก็จะกดไล่กดบีบลงนะครับ กดบีบลงไปนะครับ กดไล่กดบีบกดบีบลงไปนะครับก็กดในลักษณะเดียวกันนะครับแล้วก็หยิบขึ้นมา ในลักษณะที่ใกล้เคียงกันนะครับ ลักษณะของ เนื้อนะครับอีกองค์เป็นเนื้อเขียวอีกองค์เป็นเนื้อแดงนะครับ มีความเหี่ยวตึงของผิวคล้ายกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตำหนิในด้านหน้านะครับ มีตำหนิซ่อนเร้นและก็จุดที่ เพื่อนๆจะไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับในแม่พิมพ์อื่นและก็ว่าในพระรอดองค์อื่นนะครับ เพราะว่าองค์นี้เป็นพิมพ์เดียวกัน เนื้อแตกต่างสีสันกันเท่านั้นนะครับ คนแกะก็ยังเป็น คนกดก็ยังเป็นคนเดียวกันด้วย นะครับ ลักษณะจุดเด่นของพระรอดพิมพ์นี้นะครับ ก็มีความคมชัดนะครับเส้นสายต่างๆด้านหน้านะครับแล้วก็ ทั้งสององค์ก็เป็นพิมพ์เดียวกันก็เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ผมจะให้ดูจุดพิเศษองค์นี้อีกจุดหนึ่งนะครับที่ไม่มีในพิมพ์อื่นหรือว่าองค์อื่นนะครับที่ผมเคยเห็น ก็คือจะมีเส้นคอนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูเส้นคอนะครับ ทั้งสององค์ก็มีเหมือนกันนะครับเส้นคอ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับเส้นคอนะครับไม่ใช่พิมพ์กด เนื้อปิ้นเนื้อเกินนะครับจะมีเส้นคอนะครับแล้วก็ บริเวณ ไหปลาร้าหรือว่า ใต้เส้นคอลงมาก็จะมีเนื้อนูนๆออกมานิดนึงนะครับ มีเนื้อนูนๆออกมานิดนึงนะ ครับนี่คือจุดเด่นที่ผมสังเกตดูในพิมพ์นี้นะครับเพราะว่าผมได้ พิมพ์นี้มาสององค์วรรณะแตกต่างกันแต่ว่าพิมพ์ส่ง ก็ จะมีเหมือนกันนะครับนี่ครับเส้นคอ จะเห็นชัดเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านนี้นะครับ ไม่ใช่เส้นแตกเส้นเกินนะครับเป็นเส้นที่นูนขึ้นมานะครับ ครับเป็นเส้นที่นูนขึ้นมานะครับ เป็นเส้นที่นูนขึ้นมาแล้วก็ ลักษณะใบหูอะไรก็เหมือนเดิมนะครับ ขอให้กล้องโฟกัสนิดหนึ่งนะครับ เส้นคอนะครับ องค์นี้ก็มี แล้วก็เนื้อเขียวองค์นี้ก็มีนะครับ กล้องโฟกัสไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ครับเนี่ยองค์นี้ก็มีนะครับ เส้นคอนี้ก็จะพาดขึ้นโค้งเฉียงขึ้นไปหาที่ปลายใบหูนะครับ กล้องโฟกัสไม่ค่อยชัดนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับ เห็นแล้วชัดแล้วครับอันนี้จะ เห็นชัดขึ้นนะครับ บริเวณเส้นคอนะครับ ลักษณะองค์แดงนี้จะชัดกว่านะครับ องค์แดงจะชัดกว่า เป็นเส้น ชัดเจนนะครับ กล้องมันจะ โฟกัสไม่ค่อยชัดเลยครับ ดูนะครับ ขออภัยเพื่อนๆนะครับ กล้องโฟกัสช้าจริงๆ นะครับ จะเป็นเส้นนูนนะครับ เฉียงขึ้นไปหาปลายใบหูนะครับ ปลายใบหู แล้วก็บริเวณใต้เส้นคอก็บริเวณ นี้ก็จะแลดูมีเนื้อนูนๆนิดนึงนะครับ ครับ โฟกัสชัดแล้วครับผม ทั้งสองพิมพ์นี้ ทั้งสององค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์เดียวกันมีเหมือนกันนะครับ องค์ที่เป็นเนื้อสีเขียวนี้ก็มอง เห็น กลืนไปกับสีนะครับ สีของเนื้อพระก็จะไม่ค่อยเห็น ชัดเหมือนองค์แดงนะครับ แต่ก็มองเห็นนะครับ มองเห็น นี่เป็นจุดที่ผมเพิ่งสังเกตเห็นนะครับ คือ เราว่าเป็นองค์ที่ได้มาครั้งแรกนะครับ ก็จะไม่ค่อยได้ สังเกตได้ดีเท่าไหร่ก็เพิ่งมาเห็นนะครับสององค์ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็ยืนยันว่ามีเส้นคอ ที่โค้งขึ้นมานะครับ เป็นเส้น ทั้งสององค์ก็ มีจุดนี้นะครับ ที่ผมเห็นว่าเป็นจุดที่ พิเศษกว่าองค์อื่นๆนะครับ และลักษณะเส้นที่ ขนานกับแขนท่อนแขนขวานะครับ ก็จะเป็นเส้น ขนานเล็กๆบางๆนะครับ ทั้งสององค์ก็มีเหมือนกันนะครับ องค์แดงนี้ก็จะติดชัดเหมือนกัน ครับ และลักษณะของเส้นที่ เป็นเส้นน้ำตกลงมานะครับ องค์แดงนี้ก็จะเป็นเส้นที่วิ่งลงมาจาก แขนเลยเหมือนกันนะครับ เป็นเส้นบางๆที่วิ่งลงมาจากแขนนะครับ แล้วก็วิ่งลงมาแตกเป็น2เส้น3เส้นอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็จะวิ่งมาจาก ซอกรักแร้นะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์นะครับ ที่จะพบได้เห็นได้ก็ในพิมพ์ที่ชัดสมบูรณ์แล้วก็ติด เต็มคมชัดนะครับ ทั้งสององค์นี้นะครับ มีเส้นนิ้วมือที่สวยงามนะครับ แล้วก็ติดชัดเต็มนะครับ สวยงามมากนะครับ เป็นเนื้อแก่งนะครับ เนื้อแก่งมากๆนะ แล้วก็ความเหี่ยวย่นของ เนื้อนะครับ สายตาผมก็ไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็กล้องโฟกัสผมก็ พยายามที่จะให้ชัดที่สุดนะครับ เส้น ความเหี่ยวในเนื้อนะครับ ความเหี่ยวของเส้นสายในเนื้อ แล้วก็ ปรากฏเห็นเป็น ก้อนเหล็กไหลนะครับ ปรากฏอยู่บริเวณผิวพระนะครับ อยู่ทั่วทั้งองค์นะครับ อยู่ทั่วทั้งองค์ ทั้งสององค์นี้ก็มีเนื้อที่ใกล้เคียงกันนะครับ ลักษณะของเนื้อที่ปรากฏเป็นเนื้อที่ ผิวเปิดเห็นเนื้อด้านในนะครับ ก็จะอมเทานะครับ แล้วก็มีเม็ดมวลสารที่เป็นเม็ดดำเม็ดแดง แทรกอยู่ในเนื้อเทาๆอีกทีนะครับ ครับพระนี้ก็ทำไมเกลี้ยงเกลาสะอาดเหมือนใหม่นะครับ ก็เนื้อแก่งเป็นหินแล้วครับ หินกระดินนะครับ หรือว่าเศษฝุ่นอะไรก็จะไม่ค่อยจับนะครับ หินเมื่อเรามาทำความสะอาดหรือว่าล้างแล้วก็หินก็จะ ดินคราบอื่นก็จะไม่จับกับหินนะครับ เนื้อพระก็แก่งเป็นหินนะครับ มีความแก่งมากนะครับ เนื้อพระ ก็เป็นเนื้อเขียวองค์หนึ่งที่มีความสวยงามนะครับ มีความสวยงาม ทั้งสององค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์เดียวกันแล้วก็ ช่างคนปั๊มก็ เป็นคนเดียวกันนะครับ เป็นคนเดียวกัน ลักษณะของพิมพ์ทรงก็สวยงามนะครับ ก็ขออภัยเพื่อนๆนะครับ ก็มือก็จะสั่นเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากว่าพระองค์เล็กมาก แล้วก็เวลาเราซูมก็ จะมีการไหวของกล้องนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปในคลิปต่อๆไปครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับ